ถุงอะไร
40
เออ
40
อยู่นี่3
3พอดี40 4 80 90 110,000 120,000 130,000เนาะง่ายเนาะ
โดย
แม่นบ่เออมา
ไล่กะคักได้เฮ้ย
เอาว่า40
อ่า
ละไล่เองเนาะ
เอา 40มาสองถุงก็80
เออ เออ
80 90 100,000 110,000
เสียนเช้า
120,000
เออเสียนชามก็ว่าเป็นหยังกำไรกำไร
120,000 120,000พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว
นี่ไปขายอยู่
บ่มี
โอ้ย
เบิดจ้ะเนาะ
เปลี่ยนให้เพิ่นเบิดแล้ว
ฉันไอ้ให้กำไร30,000
เบิ่ง
โดยขอบใจหลายๆโดยขอบใจหลายๆ
โดย ให้เพิ่น150,000พี่น้องเนาะ เพิ่นมือขึ้นเฮือนสิเอาหยังซอยจ้อยกิน
ชิ้นหมูนี่แหละ
ชิ้นหมูบ่ งามงามงาม
เลย
เอิงเติงอยู่พี่น้องเลย อยู่สองคนโอ้ยสนุกสบายชาวจ้อยนอนหิวแวดแวดอยู่ แล้วเฮือนก็ไปหาต้อยไข่มดแดงหาหน่อไม้แล้วบาดเนาะ โอเวียดเจ้าต้องช่วยค่อย
เป็นไง
เปิดโช
โดย
เนาะ
เป็นอะไร
ผมลืมแล้ว
ว้า
โอ้ขอเงินเมียบ่ได้ดิว่ะ
เออ
ได้หน่อยเดียวนึงว่ะ
บ่
แกงหาดของน้องน้ำผลนี่ยังเชฟไปเลยนี่
เป็นไร
โธ่สี่ถาดพุ่นน่ะ
ถุงอะไรนะ
ตรงสี่ชีพพุ่นว่ะ
10
เออ
เอาทำไมบัดจังซั่นเอาบนนี่แหละว่ะ
เออ
เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะ กับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเลยเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่า พอดีว่าลงมาแต่เฮือนน้องบุญทวีแหละพี่น้องเนาะลงมาแต่เฮือนน้องบุญทวีแล้วก็พอดีว่าเห็นสาวพลเพิ่นส่งรูปไปทางตัวลายๆอ้างนั่นสาวพล
ก็เล่นบ่
ก็เล่นน้อยไปเอามาแต่แบบใดน่ะเจ้าไปพ่อแบบใดไปต่อยห้างหมูแดงบ่
ไปต่อยหางมดแดงแล้วมันอยู่ในต้นไม้น้อยๆแล้วมันมีหางมดแดงอยู่หัน
เออ
ได้ยินเสียงมันห้อง ก็เลยว่าขึ้นไปเปิดบังกายเห็นมันอยู่ใน
พวก
เอาเลยบัดนี้
ห้างหมูแดงเนาะ
ก็เลยเอามา
เออ
ว่ามดแดงครบแล้วเด้
บัดนี้
เจ้าภาคแม่ภาคลูกหมดเด้อน้องน้ำผลนะ
อ้าวก็อีต้นมัน
เนาะ แล้วก็ เจ้าเอาห้างเอาหิ้งมาลงมาเลยบ่
เอามา
พอต้ากับบุกนี่ดอกแต่ว่าเห็นเลยเอ้ยจุมเพิ่นเป้าหมายเจ้าสิเอามา เฮ็ดกินบ่ขออนุญาตนำ
บ่
เอามาชื่อนี่
กะสิเอามาเลี้ยงไว้ถ้าว่ามันตายกะจ้างถ้าว่า
เพราะ
พอเอาไว้อยู่หั่นกะ
หมูแดงครบ
แดงครบมัน แล้วก็เอาออกไปกับสองสาม
โอ้ยเมียมันห้องไห้ถามหาแล้วบัดนี้
โต
เห็นบ่ลูกกันเฮ้ยว่าซั่น
<laughs> ไก่ ไก่บ่หาไก่บ่
ก็ไปไกล
บ่นะหัวเฮือนนะ
บอดมันนะ หาได้
แถวๆหน้านะ
จัก
เดี๋ยวหน้าพี่
โหช่วยเถียนาบ่ยันว่าแบบมันยังแบบมีอุ่มมีหยังนะครับไปปะไว้ทีนะ
บ่
น้อง
ดอก แม่มันก็ไปหาแต่แม่มัน มันเลยบ่ใหญ่คันว่าเอาไว้มันก็ตกเพราะว่ามันอยู่ในโกนน้อยๆ
ยามันดอกเนาะเฮ็ดได้ซะเฮาเอามาแล้วก็ เดี๋ยวบ่ต้าสิรับเมื่ออุปถัมภ์ค้ำชูพี่น้องเนาะยัน
อืม
เพิ่นตุย
เจ้าก็สิรอดอยู่บ่
จักแล้วเมื่อนั้นก็ เอามีชายหัวอีกนะแต่กระบาบอะนะ
เอาคันว่าขนาดเลี้ยงลูกหนูน้อยๆสำนี้ก็มันก็ยังใหญ่เด้
เจ้าเอาหยังคือมัน
เจ้ายังเกิดอะไรกัน
ยำข้าวสาร
บ่
ยำข้าวสาร
ยำข้าวสารหน่อยหน่อยนึง
เออ
มันกินเด้
เออ คนพระเจ้าอย่างยันก็ขอโทษนะพี่น้องต้นลังต้นไหลอะ ก็
เขาก็ต้องกลืน
อยู่ท้องเนาะ
มันมีคืนได้
ถามแน่อันเริ่มไปต่อยไข่หมูแดงได้แต่โดนนะบ่
ไปหากระซามือ
ได้ดีอยู่บ่
ได้
เออบ่
มือหนึ่งเท่าไหร่นะรายได้
เมื่อวานนี่ก็ได้4โตมื้อนี้ก็ได้ 4โต
เออ
เพราะว่าเขาขาย
อืม
เพิ่นหันขายถาดละ50แต่ว่า
อ่า
ขาย40
เออใครแน่เคยขายเพลงเลยได้อเนาะ แต่ก็เข้าใจอยู่ผู้ไปหาก็เพื่อสิได้แล้วล่ะเนาะ
โดย
มันครบบ่แม่นง่ายเด้อ
ไปตั้งแต่6โมงจน10โมง11โมงจึงได้ออกมา
อื
เพื่อสิเอาแม่เอาหยังมันออกอีก
ม
นี่บัตรเป็นแข้งนี่จะน้องได้อยู่บ่
อืม
แข่งบ่ได้
โอ้ยเต็มอยู่มันแพงก็ไปแต่อึดไปซัง
อยู่หันเพิ่นเอามาจากพุ่นแถวบ่อื่น
โอ้เพิ่นเอามาแต่เหนือพูนแถวไกลพู
แม่
บ่อยากนะอยากกินแข้งแถวไกล
อ่าอ้ายก็ไล่มาหมาดๆได้กินตำแข้งก็ลงมาได้เดี๋ยวนี้น่ะก็สิบ่ซื้อน่ะ
แต่ว่าเพิ่นขาย อยู่นี่หัน36โตจัง40,000
เอา
36ตัว40
โตพันปลาย
ปกติเพิ่นก็โทรโตละพันแต่ว่า
อืม
ถ้าว่าเพิ่นขาย
แบบ
30โต40,000เพิ่นก็
เพิ่นก็แบบว่าแล้วก็แบบโกงๆหน่อยๆนึงนะ
เออเนาะเพื่อ
กำไรหน่อยๆ
ดึงกำไรเอามาไกล
เนาะคือเรานะ
อันช่วงนี้ก็มีคนอันเที่ยวเข้ามาอยู่บ่
อยู่เฮือนบ่
โดยอันอยู่เฮือนแล้วก็อยู่เฮือนสาวจ้อยนี่แหละ
ก็ อันนี้น้องตอนน้องอยู่ก็อาจสิคนมาเที่ยวมีแต่เอื้อยบุญนั่นแหละ
อ๋อเพราะว่าเรื่องเฮือนสาวจ้อยเรามันยังบ่ได้ขึ้นเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าอันนี้
อ่า
น้องก็ไปเช้า
แน่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเพิ่นฮอดเพิ่นหาก็มาพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ฮอดบ่หาก็ จังว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่กล้ากันเด้จะโมบ่เล่าบ่บอกอะ
ก็ว่าแล้วเนาะบ่เอิ้นก็บ่คานบ่ละบ้านก็บ่ซอ
เออ เอา
เออ
อันตัวนี้เนี่ยมันเป็นงาน
แม่นมันเป็นงาน
แบบจังเอิ้นได้วะ แต่เฮามาคือเฮ้ยคือว่าเห็นแกกินโพดเนาะหรือว่าแบบ
แม่น
นี่คือจักแท้ๆที
เออจักแท้ๆดีนะ
โดย สมมุติว่าเว้าง่ายๆหาเป็นหันเป็นนี่ก็ โอ้ยเราบ่ได้บอกเขาบัดนี้
ครับมันคนละกรณีได้พี่น้องเนาะคือว่าเฮ้ยบัดตอนถ่ายคลิปมันนะเขาบ่บอกก็ยังมาเอ้าอันนั้นมันบ่แม่นว่าในงานแบบขึ้น บ้านใหม่ขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เฮาฮู้จักกันแหละสมมุติว่าภาษาชาวบ้านเฮาก็สมหมู่บ่เว้าสมหมู่บ่เล่านั่นบ่กล้ามาสินะมันเป็นประมาณนี้
โดย
แต่ว่าถ้าว่าวิทย์ขึ้นเฮือนใหม่เฮือนหยังแล้วเอออยากมาก็มาไปซั่นน่ะสินะ
เอาเพื่อนน้องน้ำฝนกับฟังหัวหรือบ่
แม่น
เออเอาไผจะอันช่างไผจะจ้อยเองบ่ได้บ่
บ่
ฮะ
อ๋อผัวสร้างเมียสร้างเพิ่น
เออ เออโอ้เก่งเนาะ ยิงเลยแล้วก็
เอ้าเรื่องอะไรนี่
เออ โอ้เฮ็ดเองเลยพ่อ โอ้วัดเรียบร้อยเนาะมุงหลังคาเรียบร้อย โอ้เท่บ่
เยียงอื่นไปทำไมเนี่ยครับบ่ได้
จอดนี่แหละ
แบบนี้นะ
โอ้เนาะ โอ้ย โธ่โอ้ เบิ่งเอาแนวแลกเปลี่ยนเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ นุ่มให้อัน ขามข้อเดียวก่อน ว่าจื้อได้อยู่บ่เฮ้ย ฮะ
ก็ปีให้ใจชิค
ขามข้อเดียวนอนแหละ ใช่อยู่ใช่ โอ้ยผู้ใดได้กินข้าวนี่
ได้ผัวเนาะ
กินลาบได้ปะตาเลย
ลาบยังนะ
มาวันนี้ได้ผัวอะไร
นี่
โอ้ลาบรอเนาะ
ลาบไก่ลูกเอ้ยมาเลย
เอออ่ะเอาไว้
ฮะเลยขอบใจ
เดี๋ยว
คิวยังอันนี้
นะ
เอ้าไว้ลุงเข้าบ่นี่
ไกลว่ะ
ไก่น้อยโอ้ยเนาะ ว้า
มันมาลาบไก่เนี่ยกินไหม
ลาบไก่เอากินกินกินซะเนาะ
อ๋อแต่เชฟแท้นี่ อยากกินน้ำเด้
จำเบิ่มกะคักเนาะ
มันจะเห็นหน้าเนาะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวบ่มานึง
โยที่แรกเพิ่นจะเว้าว่าจังใด
ยานบ่มานึง
10 ปีล่ำ20 ปีล่ำบ่ยังเห็นมั่งมายามกวง นี่กันแล้วมันบ่เข้าขึ้นเล่าเห็นเจ้าผู้เดียวกันน่ะนี่ก็เพราะว่า เฮือนซานล้านแป้นยังได้เลยเนาะ ใช่น้องนำผลเบิ่งดูหั่น
เห็นเจ้าเธอเดียวเนาะ
ป้า มันขูดเองมันบ่เนี่ย ป้าเฉียบเจ้หูแท้
ไปหากันนั่น
เบิ่งดู
ความเราเอิญมัน
ก็เล่นเต้นดองๆในตัวใช้คือชามตัวจะขึ้นตัวชงตัว
นี่เด้
เออ
มันหมดอยู่
เมนมวยก็เล่นคือตัวใหญ่แท้
ก็เล่นบ่หรือยังบ่ฮู้
ก็เล่น
ก็เล่นก็เล่น
เด้ว่าก็เล่น
ก็เล่นก็เล่น
ก็เล่นแต่ว่าลูกมันเด้มันยัง
แม่น
หมก
ยังอวบอยู่เนาะ
เออแม่มันไม่ได้หรอ
ก็เล่นเต้นดองๆแมนก็ได้ป่ะ
บ่ได้
หมูแดงครบเลยเนาะน้องลำพูนเราไปหาใต้
น้องทุกคนเจ้าไม่ได้กินคิวยังวะเนี่ย
โอ้ยแม่มันจะได้
คิ้วนี่แล้วเพิ่นยามเพิ่นจูดอัน
จุดัง
จุดนั้นฮะ
จังหวะ
ห้องดังมีหิวร่มอะไรก็เล่นนี่
เมืองนี้ไผ่พิวดิ เออหาแนวใส่ให้อ้ายนี่ เป็นตุงหยอกตุงยางก็ว่าไป
ถุงยางนี่มันบ่ตายป่ะ
บ่เฮาไม่สิไปฮ้อนขนาดนั้นเนาะ
ตายได้ห้อนนะ
โอ้ย
บ่แบบใส่แบบอันนั้นซื่อๆนะ
เออแต่มันอยู่โกบยังฮ้อนหรอวะเพราะว่า
แม่น
ถ้า ป้าไว้ซี่กับกระบาบมันพี่น้องเนาะ
แม่น
เอาเลยซี่อันเท่าไรก็เฮ้ย
หึ
ซี่อันนะ
ไหลเบิ่ง
อะไรบ่เนี่ย
รวบรวมไหมเดี๋ยวก็อายุถุงหนึ่ง
ฮะเนาะจังได๋ได้โทรศัพท์ก็อยู่พุ่นนะรวบให้แน่เฮ้ย
เอาช่วยอยู่ถุงหนึ่ง
อืม
นี่ถุงหนึ่ง
ของง่าย
เออเอา
เออ ถุงอะไร
40
เออ
40
อยู่นี่3
เออ
3พอดี40 4 80 90 110 120 130เนาะง่ายเนาะ
โดย
แม่นบ่เออมา
ไล่กะคักได้เฮ้ย
เอาว่า40
ไล่เองนะ
เอา 40มาสองถุงก็80
เออ เออ
80 90 100,000 110
เสียนเช้า
120,000
เออเสียนชามก็ว่าเป็นหยังกำไร
120,000
เนาะแม่น
10,000 ว่าเป็น
เนาะ
เนาะ
หยังเออ
โอ้ยเนาะ
ให้ไล่กะให้บ่บาปดอก
บ่บาป
เฮ้ยมันสิบาป
อ่ะ
ทำให้บ่พอแล้วบาทมาตุ
นี่ก็40อันนั้นก็40
นี่ก็พอดีแล้วฉันเนาะพอได้แบ่งกันกิน
เมื่อก้อยเนาะ
พี่น้องเลยบ่ได้ก้อยได้หยัง
เป้า
ใช้ดีๆแล้วย่านมันนั่น
บ่แตกบ่เนาะ
บ่ได้
เน่าได้กินเน่าปลาแดกกับบัน
บ่แบบคือเหยียดหูดังไปเลยแบบนึงเนาะ
นะคิวอันนั่นน่ะ
สบายแล้วบ่ตาข่อยนี่
เบิ่งอัน
หื
หนาวหอน
ให้น้องน้ำฝนก่อน
มะนาวฮ้อนแล้วบ่สบายแล้วบ่
แผนอยากได้ผัวจ้ะ
อยู่
ตุ ตุ
บ่เป็น
แม่นแผนอยากได้ผัวบ่
เป็นว่าเป็นไข้ได้ผัวติ
ผัวบอกเป็ดตะโลบอก
ฮะเดี๋ยวพี่น้องเนาะของบอต้า120,000พี่น้องเนาะเดี๋ยว
เอ้ยมีไปขายอยู่
บ่มี
โอ้ย
เบิดจ้ะเนาะ
เปลี่ยนให้เพิ่นเบิดแล้ว
ฉัน
ก็ได้ก็ได้
ไอ้ให้กำไร30,000
เบิ่งก่อน
โด
โดย
ช่วงนี้มันช็อตได้น้องน้ำฝนเลย
ยขอบใจหลายๆ
ให้เพิ่น150,000พี่น้องเนาะ
บ่มีก็ใช่ให้ทุนเจ้าแหน่ใช่นี่
โดยขอบใจหลายๆ มีแต่
ห่วยมันยังเฮ้ยชื่อสลอนอยู่บัดนี้
เอ
ขอบใจหลายๆ
เพราะว่าไปน้ำเอาอยู่พุ่นได้เนาะใช้น้องท้องใส่ไปได้
เพิ่นออกไปนะ
เอา
เออ
บ่แม่นดอกอย่าว่าเพิ่นออกไปซื้ออันนั้น
แม่น
คอนตีแล้วก็ซื้อตะปู แล้วก็สิมาเฮ็ดคอกไก่นี่แหละเฮ็ดในคลัง
ใช่บานบอต้าสิเอาอย่างดีให้มันกินบาน
เจ้าเลี้ยงบ่เป็นดอกค่อยเบิ่งคักได้
ยำข้าว
บ่เป็นก็ค่อยกระบาบมันได้ เจ้าสิเอาบ่ซะ
น้องน้ำฝนได้เราเลี้ยงเป็นอยู่
บ่ยำข้าวแล้วก็เอาปากเพิ่นให้จุใส่คุมื้อคุมื้อหั่นเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นติดแล้วเพิ่นก็สิกิน
มัน งำๆเลย
แม่น เพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังน้อยอาจสิบ่ทันได้
มันกินยากกินชากเลย ดีดหัวป๊อกแล้วก็หนีบใช่ไหมปิ้ง
ข้อยสิเอามักชลีมากินเอามากระบก
ไปเล่นหมูกินเอากระบอก
เอ้ามากินจ้ะ
ผมบ่เคยเห็นมันลงกินหมักบกเทื่อก็สิว่า
เบิ่ง
มันบ่ มันกินมันกินบ่
กินอยู่มันกินอยู่
เนาะ
ยังน้อยที่มันต้องกินนมเนาะ
กินนมข้าวคือน้องน้ำฝนว่านะ
แม่น นม ข้าวปกติเด้
กับนมมันนั่นมันมีนมนี่อยู่ได้เห็นเพิ่นนี่
บีบเอาเล็กเล็กน้อยๆก็ได้แล้วว่าแบบ
พูด
ว่าเล็กก็ช่วยให้ว่าอาหารชั้นสูงแท้นี่
บ่บีบไป
ว่าสาวจ้อย มือได้คือเทือนนะเว้ย บ่
เบิ่งเข้าไปหาลาวก่อนจักหน่อย
โดยขอบใจอะไรหลายๆเด้อ
โดย
ใจคือกัน
เอาขอบใจด้วยผลเด้อ
โดย
โดยเอาสวัสดี
โดยสบายดี
เบิ่งพี่น้องเนาะเลาะเซิบเบิ่งก่อนบางทียันว่ามันยังงอกเงยขึ้นนำมานี่ ว่าคือคิวแห้งเด้อผล
บ่ฮู้ว่ามันคือหยัง
คิวแห้งเลยนะ
เพิ่นพา
โถบริมาแต่โดนเลยเนาะมันทั่วเป็นมากแล้วบ่ เป็นแหละ โธ่
ไม่ถูก
แต่ไปนี่ละป้าโธ่ให้กว่าชีอาชีเกณฑ์ทหารเนาะ
เออสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
เออไปใส่มาคือบ่เห็น
โอ้ขึ้นมาแต่บ้านสนุนแล้วก็ มาแวะเอาตัวลายๆน้อยๆอันนี้น้ำเพิ่นแล้วก็เพิ่นขายให้ผู้แดงให้
อ๋อ
เจ้ายังบ่แล้วเวียกเลยยังบ่ได้ไปเจ้าเนาะ
ไปสร้างเฮือนให้เจ้าบ่
ก็บ่ได้แม่นว่าสร้างเลยไปคือเคยไปนี่แหละ ไปเรื่อยๆ
เลย
เฮือนเจ้าก็แล้วแล้วก็มานี่
แล้ว มาคืนน้ำเด้อ
มื้อใดแหละ
วันที่เช้านี่แล้ว
กำลังขี่จมอยู่ช้ำชาวจ้อยบ่หาบ่กล้าไปแท้ขึ้นเฮือนนี่ว่ะ
มาแล้ว
วิทย์ขึ้นเฮือนผู้แลสิไปว่ะ
เพิ่นนั่นแล้ว
แต่ได้ยินไอ้ทองมีละว่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะละว่าผู้แลฮอดมือมันผู้แลละว่า
เลย
ป้ามาเอาขนมด้วยมาเอาขนมด้วยป้าเอาขนมป้าเดี๋ยวเอาขนมให้ป้าไป
ไปยังไป
มาไว้
ไปยังลูก
เบิ่ง เฮ็ดหนวดจุยอยู่เนาะ หนวดกุ้งจุยอยู่เพิ่นก็ได้ ป้าคึมๆคือฝนที่ตกนี่พี่น้องเอ้ย ไป อ่ะเดี๋ยวป้าไว้นี่ก่อนเนาะ ไปอันนี้แหละ ขนมให้น้องสินชัยเพิ่นก่อน ปึ๊บ เอาละ โอ้เมาสองคนเลยบัดนี้พ่อ โอ้โธ่ อันนี้เสาหนึ่งเท่าไหร่นี่
บ่ได้เว้าราคาดอก <laughs> มันบ่น้อยบ่หลายหั้นน่ะ
มีแต่ว่าแล้วแต่น้ำใจเพิ่นเนาะ
เลย
โอ
คัน้ แพงกับแพงจักหน่อยแหละคันว่าคิดใช้แพงก็มันเขามันเป็นของประดับเด้มันเป็นโตโซ่เด้มันเฮ็ดยากจักหน่อยหั้นน่ะ
แม่นงานตกแต่งนี่เพิ่นค่อนข้างที่ว่า
โดยงานตกแต่งนั่นแหละมันก็สิ
จมอยู่ได้ไผก็ยากยากว่าซั่น
<laughs>
ถามเลย อันนี้น่ะเอาไว้เพื่อหยัง
อันนี้สายไฟเด้เพิ่นสิต่อโคมไฟเด้ก็ลอยไว้
เอา
แล้วเพิ่นก่อกำแพงมากอะ
ซบ
ต่อสายไฟ
ลงหัด
โดย ต่อสายไฟเด้ต่อไฟโคมไฟ
อ่า
ผู้เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นก็บ่ไหวเลยมาช่วยเด้
เออ
ลักเดียวมันก็ยังให้ช่วย <laughs> นึกแล้วผู้เดียวผู้นึงก็ลัก
อ่า
ยังให้ช่วยผู้เฮ็ดตัวนี้แล้วเลยนะ มุงหอแจกแล้วแล้วก็ว่าช่วยลูกว่าบ่ได้
อ่า
บ่ได้พักผ่อนเลยก็ว่า
เออ
ให้มาช่วยเพิ่นนี้
เฮ็ดผู้เดียวก็บ่มีผู้ยกซอยนะ
<laughs> ยากเนาะ
เออ
ดอกมันคือดก
เลย หล่นน้ำ
สีใช่นะปีลิ้นนี่ มุมแมวดีดอ
มุมแมว
เหมาสองคนเลยเนาะ ทีมงานสร้างไปใส่เบิด
แล้วหอแจก
เอา
ให้มาช่วย
เอาไป ตูจ้าดูตูจ้าดู
เมื่อยก็บ่
บ่ได้เข้ามาหาแต่โดนพี่น้องเนาะ
ผู้เดียวคนนี้
มาส่วนหลายก็บ่ได้คอยอยู่
เออ
ปา
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยต้นยังเฮ้ยบาทนี่นี่ฮะ ต้นยังนี่เฮ้ย
ปั่นกันเลยเนาะ
ป้าโทหมักไผ่เว้ยมาบัดนี้
เดี๋ยวช่วงร้ายมันรุนเบิดนะ
โถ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 
ไปจองงานลูกไปจองน้ำหลุดรุนเบิดเลยบาด
โอ้
หลายคนจองหลุดรุน
บ่ได้แล้วนั่นนี่ได้ ต้องเที่ยวมาจอบแล้วนั่นนี่ได้ เนาะพี่น้องเนาะ ไผ่พี่น้องเนาะ ใกล้แล้วเดือน4พี่น้องเนาะ เดือน4ถือว่า สุกแล้วหมักไผ่นี่ เดือน4 โอ้งามงามพี่น้องเนาะ
ไอ้ผมบ่สนใจนี่
แล้วละงามไปลอยบาท
มาที่ชั่วอันนั่นนะแถวจ้อย ตอนขึ้นในเสียบไพ่ใช่ประตูนะคนมาจองชักบึ้มเลย
เป็นมือขึ้นเฮือนเชียวหยังซอยจ้อยกิน
ชิ้นหมูนี่แหละ
ชิ้นหมูบ่ งามงามงาม เอิงเติงอยู่พี่น้องเลย อยู่สองคนโอ้ยสนุกสบายชาวจ้อยนอนหิวแวดแวดอยู่ แล้วเฮือนก็ไปหาต้อยไข่มดแดงหาหน่อไม้แล้วบาดเนาะ
พอแล้ว
ฮะ
หน่อไม้ปงก่อน
ชาวหน่อไม้โปก่อน <laughs> ช่วงนี้นั่น
มดแดงบ่ได้กิน
เป็นอะไร
แล้วอยากลูก
แม่นแน่เนาะผู้นี้ สาวฝนนึกว่ามีไม่ตู้เอาให้เว้ยเว้นนี่แหละ
สิเจียยัน ยันอยู่
เดี๋ยวไปป้าไปนี่ผู้ที่แล้วรถตู้มาจอดจืดเลย
นี่
ป้าไว้ป้าไว้
ไปไหวไป
โอ้นี่
ถือว่าแล้วหัวนี่ก็จบบัดนี้เนาะ วันนี้วันที่17บ่พี่น้อง17 18บ่ 17 18 นี่แหละพี่น้องเนาะ วันที่ 20 ว่าซั่น วันที่ 20 ก็ขึ้น เดี๋ยวบ่าวต้าสิพามาเบิ่งอันโตอันบ่าวต้าเมือนี่พี่น้องเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เม้นแนะนำกันเข้ามาแหน่พี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวฝนนั่น ลาวไปต่อยไข่มดแดงพี่น้องเนาะ ลาวไปต่อยไข่มดแดง นี่ ลาวไปต่อยไข่มดแดงเลย ลาวบัดเห็นฮังมัน บัดมันฮ้องอยู่ มดแดงขบ ลาวว่านี่ฮะ แล้วลาวไปเอามาบาด <laughs> เอามามันก็ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้าก็บ่จักควบสิเลี้ยงแหละ เดี๋ยวบ่าวต้าสิเฮ็ดคลิปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกัน แต่ละระยะพี่น้องเนาะ บ่าวต้าสิลองเข้าไปถามเบิ่งในตลาดนะ หาซื้อนมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ๆๆ โตกะเล่นนี่ ซื้อนมสัตว์นี่ให้เพิ่นกิน เสริมซามเพิ่นใหญ่พี่น้องเนาะ ถ้าสิเอาคืนไปบ่อนที่อันฮังเพิ่นไว้นั่น บ่าวต้าคิดว่าปะ เอามาดนขนาดนี้ได้ แม่เพิ่นน่ะคือสิลืม คือสิหนีละ บัดอยู่ใกล้ใครอยู่ จำอยู่แถวนี้นี่สิให้สาวฝนเอาไปไว้ กะบาบมันพี่น้องเนาะ กะบาบมันตัวน้อยๆ นะ เดี๋ยวบ่าวต้าสิลองเอาเมือเลี้ยง เพราะว่าบ่าวต้าน่ะเคยเลี้ยงหนูพุกพี่น้องเนาะ เคยเลี้ยงหนูพุกอยู่น้อยๆ บ่าวต้าก็เคยเลี้ยงละ แต่ว่าหนูน่ะมันกินอันนั้นเนาะ มันกินกะปูพี่น้องเอ้ย บ่าวต้าเอาน้ำมันกะปูเลี้ยง แล้วก็ย่ำข้าวคือสาวฝนเพิ่นว่านี่แหละเนาะ บดข้าวให้กิน แล้วก็บ่าวต้าเอาน้ำหมากสาลีน่ะเนาะ บดน้ำหมากสาลี หรือว่าบดน้ำมันน้ำหยังมันกินพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ใหญ่ แต่ว่าอันนี้ก็สิลองเบิ่งหั้นนะ กะบาบมัน สาวฝนลาวก็ว่าลาวก็เอาข้าวเอาหยังได้เลี้ยงหั้นนะ เอาได้เอามันมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเอาบุญนำกัน โอเคเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย